หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง แดน13ไงแดน13 155
155
อ่ะหนึ่ง
หนึ่ง สองสาม บาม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 
เฮยโดไอ้เหี้ย
บามบาม
เฮียโอเคป๊อปเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรเกมบอก
เฮียเราไม่โคตรเกาหลีเลยอ่ะ ด่าฮียาว
ไอ้เหี้ยกูถามจริงเหรอไอ้เหี้ยใครเขาเห็นเราอะ
เฮ้
ใครสตาร์ทไม่อยู่อ่ะ
ที่10เงียบหูเลย
ขี้
เงียบหูเลย
มันมีท่าใหม่มาไม่ใช่วะไม่กูเห็น
ท่าอะไรอ่ะ
เนี่ยท่าวิทเนี่ย อันยองเซโย
ท่าเต้นอะ
ไอ้เหี้ยก็ไอ้เมียวไงเมื่อกี้มันเล่นท่า <laughs> ฮัลโหลทำอะไรอ่ะ
โคตรแบวเฮ้ยเดี๋ยวผม
สองนิ้ว
มันคือแอคอาร์ตสมาร์ด็อกเหรอ
ถ่ายรูปตรงนี้ป่ะพี่เอาป่ะ เฮ้ยลงไม่ได้
เฮ้ยเยโดแอคอาร์ตสมาร์ด็อก
ที่ทำเลยเฮียลำเฮียเลย
เฮ้ยแดนเหรอนะคือแดนเหรอ แดนอะไรวะ
ท่าอะไรวะ
แวนกู
ไอ้แวน
ลงรถไม่ได้แวน
มันคือแดนอะไรอ่ะ
อะไรอันนี้
แดนอะไร
ล่างๆเลยพี่ล่างๆเลย
DY อ่ะเอวิทเหรอ แน่แนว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 
ตล่างมีน้ำมันใช่ปะ
ไอ้ท่าดิเฟียวนี่หว่า
มี
เชียเชียแอโรบิกแอโรบิก
เต็มไปหมด
เติมก่อนเติมก่อน
ไอ้เหี้ยแอโรบิกแอโรบิก
เฮ้ยโรบอท
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยแอโรบิกด้วย
เลขอะไรอ่ะ
เฮ้อ จ้า
น้ำมันน้ำมัน
ท่านี้โคตร
จ้า
น้ำมัน
ล็อกเลยท่านี้โคตรล็อกเลย
จ้าจ้าจ้า
เลขอะไรอ่ะ
จ้าจ้า
อ๋อ DY Dance
157 157 157 157ยังดูท่านี้โคตรล็อก
จ้าจ้า
เฮียกันเลือกไว้เฮีย
ตึง ตึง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 เฮ้ยแวนพร้อมกันเหรอเฮ้ยเยโด
เฮ้ย ไม่พร้อมกันอ่ะ
แดะแดะ
เฮ้ยเยโดเยโดเยโด
เฮ้ย เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮียไปพร้อมกันจังอ่ะ
เฮ้ยเยโด อ่ะเอาหกป่ะท่าหกป่ะเอาพร้อมกันนะ
เฮ้ยดูดิไอ้
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ป๊
อ่ะหนึ่งสองสาม
อปปิ้งแดนว่ะ
ไอ้ท่าห้าท่าห้า
พี่ดูพี่หลงเลยหนึ่งสองสาม
เยโด
ดีไรกระดูกไรกระดูก
เฮ้ยเยโดท่านี้ก็เท่อะ ตึง
ไรกระดูกไรกระดูก
เฮ้ยอ่ะอ่ะ เฮ้ยเยโดเฮ้ยเฮ้ยถ้าเราเท่นะเว้ยถ้าถ่ายแบบทุกคนพร้อมกันอะ
โดนทำเหี้ย
ที่กูจะดูตู่แดกวะตากู
เฟี้ยวนะเว้ยดูดิโคตรเฟี้ยวอะ
คุณเป็นไรอ่ะ
ที่เท่นะเว้ย
ท่าคุณเดี๋ยวโคตรกำ
เฮียคอเฮียคอจะเคล็ดอยู่แล้วเก่งคออย่างนั้นเลย
เออเอาสี่เอาสี่สี่
หนึ่งสองสาม
ไอ้แม่
พวกมึงท่าอะไรวะไอ้แบน
เฮ้ยดูหน่อย
เบอร์อะไรวะท่าอะไรท่าอะไร
ถ้า DY แดนสี่158อ่ะมึงกดแดนแล้วกดขึ้นมา
158ตอนเนี้ย
เชียเชีย
พี่หลงดิ
ระบาดระบาด
ไอ้เหี้ย
เอ็น58อ่ะ
เฮ้ยเอา DY แดนสามดีกว่าสามเปลี่ยนสามละ
อยากกินหนัง
พร้อมยัง
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
สาม
<laughs>
เล่นเลยนะเนี่ยกูกดด้วย
157 157
ดีว่า157เพื่อน แดนนะแดน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอวไม่เคล็ดหรอวะไอ้สัตว์กูถามจริงเหอะ
ใช่นี้นี่หว่าเหี้ย
ล่างสุดเลยเพื่อนกดแดนอีโมดอะแล้วล่างเลยมันเลื่อนมาล่างเลย
แม่ดูกันดิ
คนรั่วเลย
อ่ะสอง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 เปลี่ยนสอง
ชะยะ
สองสาม
ชะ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้กลางน้ำตาย
เหี้ยกำลังตาย
เฮ้ยกลางน้ำตายเฮ้ย
อบอบ
แดน158ใช่ปะ
เออ
เหี้ยคือถ้ามีเพลงก็คือถ้ามีเพลงเอาไปเลย
อบปากกลางน้ำใส่
ไปลองนึงเดี๋ยวกูกดพร้อมกัน156เนี่ย
หนึ่งสองสาม
เหี้ยเราเป็นโคตรเหงาเลยว่ะ
ท่าโคตรเท่
ท่านี้พี่ท่าอีกวะ
ท่าอะไรอ่ะ
13มา13มาท่าอะไร
หนึ่ง
เอาท่าไหนท่าไหนท่าไหน
155 155
อ๋อโอเค
หนึ่งสองสาม
Airdrop has been unfastened.
เคโคตรเหมือน
เชี่ย
เกาหลีเลยอะ
ไม่ใช่ K-pop หรอ K-pop หรอสาย K-pop หรอไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเขาบอกไม่ตก
ปั๊ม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 
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเราใส่เคป๊อปด้วยไอ้เหี้ยพอมีท่านนี้มาไอ้สัตว์ไอ้ไปวันมิวสิกปะไอ้เคไปเป็นหนุ่มเคป๊อปด้วยเราอะ
ถ่ายลง TikTok ว่าถ่าย TikTok อ่ะ
ไอ้กูว่าเรายืนเรียงดีกว่ายืนเรียงดีๆยืนเรียงดีๆดีกว่า ยืนเรียงดีๆนี่
ไปลงไปดิลงไปดิลงไป
มีกี่คนวะมีหก
มีหกคน
ไอ้ก้อง
1 2 3 1 2 3 1 2 3
อะไรท่าอะไร
แดน155เพื่อน
ก็ไปยืนหน้าสุด
เราไปยืนหน้านิดนึงเด็กเออยืนหน้าเอาให้มันเท่ากัน
ฟันปลา
ยังไงวะ
ให้มันเป็นฟันปลา
อ่ะอย่างเงี้ยเหรออ่ะ
ได้ปะได้ปะ
ไม่ได้จอต้องมายืนฝั่งซ้ายมือพี่หลงไว้เอ้ยฝั่งเนี้ย
ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ เพราะ
เอาให้คุณนะคุณเออ
เดี๋ยวกูยืน
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมไอ้คุณถอยคุณซ้ายซ้ายหน่อยนึง
โอเคท่าไหนมันจะท่าไหนกันอ่ะ
ซ้ายเพื่อนซ้าย
เราจะท่าไหนกันอ่ะ
ซ้าย
เอาหมอเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ
เออเนี่ยเออ
ไอ้เหี้ยบอย
เชี่ยไอจอนนำเต้นว่ะ
เอ้ยท่าไหนดีวะ
ท่าไหนท่าไหน
แดน13 แดน13
155
155 หนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม บามบาม
เฮียโดไอ้เหี้ย
โอเคป๊อป
ไอ้เหี้ยคอยเกมออก
เจ้าโคตรเกาหลีเลย
ไอ้เหี้ยกูถามจริงเหรอไอ้เหี้ยใครเขาเห็นเราอะ
เฮ้
ไอ้เหี้ยแวนไม่โคตรเหมือนเลยแวน
ไอ้เหี้ยได้เหี้ยก็เท่อะ
ยะจ้าเอะเอะเอะ
เป็นท่าเลยเป็นท่าเลย
ร้อย อ่ะ
เฮ้ยเปลี่ยนท่ามาเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
ไอ้เหี้ยเท็ดดี้ข้อความมาแต่ไม่น่าจะมีอะไร
มีท่าไหม
161
ที่พวกเราแม่งโคตรบอยแบนด์เลย
161เหรอ
เออ
160
อ่ะ
ทำเลย
นับ
หนึ่งสองสามเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
คนรวย
อันนี้ขอดูก่อนไอ้เมียส่งมา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันรอหน้า easy เต็มเลย
ที่เต็มเลยวะเยอะนะเยอะกว่าตอนอันนี้ก่อนรี
เยอะเยอะ
เยอะเยอะเยอะกว่าเยอะกว่าเดิมอีก
เอ้ยเอา158ป่ะ158ป่ะท่า158
เอาง่ายๆไม่หวานหายสูงอ่ะรอบเนี้ย
ใช่
เอาดิ
เดี๋ยวผมบอกน้องมาก่อน
นี่ไม่นับ NTR กับฮิโรชิอีกนะ
58นี่นะพี่คุณ
เอาดินับดิไอ้เหี้ยรั่วไปแล้วมั้ง
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะเบอร์อะไรนะ
ไอ้ DY Dance 4อ่ะ158อ่ะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเหี้ยแม่งไม่ทันว่ะ
sorry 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 เมกเมกเมก
ไอ้เหี้ยปั่น
พาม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 
ไอ้เหี้ยรั่วเนี่ยกูบอกให้
ขาคนรั่วเลย
นี่จะ30แล้วด้วยพวกเราอะ
ไอ้152คือท่าอะไรวะใครได้ลองยังวะแดน DY 10อ่ะ
ลองดิก็ลอง
ลองดินับดิ
52เหรอ
เออร้อยเออ152 1 2 3
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่หลุดเหรอหลุดเหรอหรือไงหลุดเหรอหลุดเหรอหลุดแท็กเหรอหลุดแท็กแล้ว
เอ๊ะมันขายโรตีป่ะวะท่าเหมือนเลย
กูมาอะไรนะเบอร์อะไรนะ
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ท่าอื่นเลยท่าอื่นเลยว่ะดีวายแดนหนึ่งเนี่ยร้อยให้ร้อยให้เนี่ย
อะไร
นับพร้อมกันอ่ะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
โอเค
แค่นี้เหรอมันมีแค่นี้เหรอโอ้ยเฮีย
ชื่อเหมือนพวกไอ้นั่นอะ Step Up อะ
ตัวมันว้าวอ่ะ
มันมีแค่นี้ไงถ้ามีแค่นี้ไป
159นี่ท่าอะไรวะ
105อะไร59อ่ะ
เอามึงนับดิ
เอาดิ
159 1 159 1 2 3
ไมเคิลแจ็คสัน
จ้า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 เย่
โรบอทแดนโรบอทแดน
ไอ้เฮียไอ้เฮีย
มันต้องมีเสียงแบบเสียงจืด
จะรั่ว
ไอ้เฮียเฮ้ยไอ้เฮียถ้าเกิดมึงลองคิดสภาพการกีฬามาขับเครื่องมันแล้วมันเห็นเราทำอะไรกันอยู่อย่างงี้สมมตินะ
มันขับกลับเลยอะไม่อุ้มแล้วปล่อยพวกเหี้ยนี่บ้า
ไอ้เหี้
ฝากด้วยนะครับผมฝากทุกช่องด้วยนะครับ
นี่คือท่าใหม่หมดเลยใช่ไหม
ตัดลงให้ด้วยนะครับ
อะไรนะ
ท่าใหม่หมดเลย
เออมันเป็นท่าใหม่ไปท่าใหม่ที่มึงเอามาหมดเลยเออมันจะเฟี้ยวอยู่นะ
ไอ้นางกลับเข้าเมืองแล้ว
มันเป็นท่าที่แบบว่าเต้นพร้อมกันได้อะ
ก็เข้าเมืองแล้วเหรอ
มันได้อยู่เกิน20อ่ะ
หูยที่มันถ่ายรูปมานี่ประมาณ10 กว่าคันเลยนี่หว่าโคตรเยอะเลย
30ป่ะถึง30ป่ะ
ก็คนน่าถึง30อ่ะรถก็ประมาณ10 กว่าคันอ่ะ10 บวกอ่ะ มีรถสี่
รอแป๊บนึง
ประมาณ 20 กว่าเว้ยประมาณ20
ไม่ถึง 600 คน
กว่า20 กว่าไม่ถึง30มันใช้ GTP ดำกับ GTP ฟ้าด้วยนะเว้ยระวังด้วย เฮ้ยกูเห็นใครไม่ควักอาวุธนะโดนยาสลบกูแน่
อันนี้เป็นท่าของใครนะ
เอวิส แทมแทมอ่ะไอ้เหี้ยแทมแทมอ่ะ
ไอ้นี่เปล่าหย่องลูกหยีเปล่า
เชี่ยท่านนี้ก็เฟี้ยวเหมือนกันนะเนี่ย เหี้ยข้อมือพลิกหมดละมั้งไอสัตว์ เฮ้ย เฮ้ยท่านี้ดิเพลงล็อกจัดอะ
เฮ้ยไอจอน
อะไรวะ
ท่านี้
เชี่ย น่ารักเหรอมึงคือน่ารักเหรอผู้หญิงทำมันน่ารักอยู่นะ
นี่
ว่าเราไม่ใช่วะ
ต้องพี่หลงทำไว้ท่าเนี้ย
คีมิโนโตะเหรอ
พี่หลงท่า23พี่ เต้นไปแล้วก็ท่า23
เพนกวินสอง two finger
ยีหมด23อ่ะแพนกวิน พี่หลง
น่ารัก
โคตรน่ารัก
น่ารักชะมุดเลย
จอนท่านี้25จอน25ในท่าเราเลยเพื่อน
ก็นั่งเพื่อน คีมิโนโตะ
นางยังแอคไอ้เหี้ย
คิมิโนโตะจัดอะ คิมิโนโตะจัดเลยอะ
มากูถ่ายรูปให้
แอคไปไหนวะเนี่ย
เชดท่านี้โคตรหล่อ
เออแอค ถ่ายรูปให้
เลขอะไรวะเลขอะไรวะครับ
เลขอะไรวะเลข30
30กับ25
กูจะเอาท่านี้ก็ท่าประจำกูละที่ฉาด
กูเล่นจนแคส
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.